สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับมานำเสนอหุ้นที่ประกาศจ่ายปันผล น่ารักเลยทีเดียวนะครับ ก็คือหุ้น ฐิติกรนะครับ หรือ TK นะครับ ซึ่งเราจะไปตรวจสอบเรื่องของงบการเงินกันดูนะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับใจแข็งใจถึงเนี่ยก็อาจจะพิจารณาในหุ้นตัวนี้นะครับ ไว้ในอ้อมอกนะครับ ก็ เราไปดูในส่วนของ อัตราส่วนทางการเงินกันก่อนนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับหนึ่งก็คือเราตรวจสอบในเรื่องของ งบดุลนะครับงบดุล เนี่ยเราก็จะดูในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินนะครับต่อส่วนของผู้ถือหุ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น ธุรกิจเกี่ยวกับให้สินเชื่อต่างๆก็จะดูในส่วนของอัตราส่วนหนี้สินเนี่ยค่อนข้างจะน้อยเลยทีเดียวนะครับ 0.1 นะครับ ต่ำกว่า 0.8 ไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับรายได้จากกิจการการดำเนินงานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ในส่วนของรายได้นะครับ ปีนี้ก็ติดลบไปนะครับ ติดลบไป 0.032 นะครับ อันนี้ประกาศงบ Q4 ไตรมาส 4 เรียบร้อยละนะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยมีสารวันเตี้ยลงนะครับ แต่ว่านะครับ มีจุดที่น่าดึงดูดใจก็ จะเป็นเรื่องของนะครับ มี เงินสดนะครับอยู่ในมือค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการจ่ายปันผลไม่เคยขาดนะครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดภาวะถดถอยเรื่องของสินเชื่อรถจักรยานยนต์หรืออะไรต่างๆนะครับ แต่ว่า ฐานทางด้านการเงินเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราดูจากนะครับเงินสดนะครับ เงินสด 9 เดือนเนี่ย 1,563 ล้านอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ที่น่าสนใจอีกอย่างนึงคือสินทรัพย์นะครับ สินทรัพย์ก็มีอยู่ 5,000 กว่าล้านใช่ไหมครับ เรื่องของหนี้สินนะครับหนี้สินนี่อย่างที่บอกก็ หนี้สินน้อยมากนะครับ จะเป็น หนี้สินเรื่องของผลประโยชน์พนักงานอะไรต่างๆเนี่ยนะครับหนี้สินตามกฎหมายก็เรื่องภาษีทุนจดทะเบียน 500 ล้านนะครับทำขึ้นมาได้ 900 ล้านในส่วนของ เดี๋ยวนะครับในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเราต้องดูตรงจุดนั้นนะครับอันนี้ก็จาก500 ล้านนะครับทำขึ้นมาได้ในส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับเราดูงบการเงิน5ปีนะครับงบการเงิน5ปีทำขึ้นมาได้ 5,365 ล้านเห็นไหมครับก็ขึ้นมาประมาณ10เท่านะครับ10เท่าอันนี้ก็เราดูจากตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็ในส่วนของ บริษัทนะครับ มีส่วนเกินมูลค่าหุ้นอยู่อีก972 ล้านนะครับกำไรสะสมก็อยู่ 4,000 กว่าล้านนำตรงนี้นะครับมาจ่ายปันผลปีนี้นะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปดูในช่องสิทธิประโยชน์นะครับหุ้นตัวนี้ประกาศจ่ายปันผลก็ขึ้นเครื่องหมาย XD ก็วันที่ 11 มีนานะครับ11 มีนาที่จะถึงเนี้ยนะครับ11 มีนาที่จะถึงเนี้ยเห็นวันนี้ตอนเช้าวันที่ 26 นะครับ 6:55 น.ตอนที่ผมทำคลิปอยู่นะครับวันที่ 11 มีนาประกาศขึ้นเครื่องหมาย SD 20 สตางค์ต่อหุ้นณราคาปัจจุบันอยู่ที่3 บาท 74 สตางค์เวลาเราคำนวณออกมานะครับก็จะได้รับทราบว่าเขาจ่ายปันผลเท่าไหร่เนี่ยเราก็เอาคูณนะครับ100นะครับ มันจะเท่ากับเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆก็ลองเอาเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับแล้วก็ลองคำนวณตามก็ได้นะครับจุด02 0.2 นะครับหารด้วย 3.74 อย่างนี้นะครับคูณด้วย100เพื่อนๆจะทราบทันทีว่าหุ้นตัวนี้เขาจ่ายปันผลในอัตรา 5.34% นะครับ 5.34% อย่างนี้นะครับคราวนี้ถ้าเพื่อนๆนะครับชื่นชอบเรื่องงบการเงินของ TK นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออย่างถ้าเราดูจากงบการเงิน5ปีนะครับ เรื่องของรายได้นะครับมีแต่สารวันเตี้ยลงนะครับลดลงลดลงแต่ว่า สิ่งที่สุดยอดก็คือเรื่องของการจ่ายปันผลนะครับรายได้นะครับรายได้เห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นว่าจาก 2,000 ล้านมาเป็น 1,900 มาเป็น 1,600 แล้วก็ปีนี้นะครับก็ประมาณพัน ต้นๆอย่างนี้นะครับคราวนี้เรื่องของกำไรสุทธินะครับจาก 400 มาเป็น 300 มาเป็น 92 แล้วก็มาติดลบอย่างนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นพัฒนาการขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับและในส่วนของ ROE นะครับเรื่องของความรู้ความสามารถของผู้บริหารนะครับในการปรับปรุง ปรับแผนนะครับแก้ไขการดำเนินธุรกิจนะครับ ยังไม่เห็นพัฒนาการนะครับก็ อันเนี้ยก็ให้โอกาสอีกสักปีหนึ่งเพราะว่าอะไรครับมันมีการจ่ายปันผลนะครับจากกำไรสุทธินะครับ จากกำไรสะสมนะครับของปีก่อนๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือมันเป็นความน่ารักว่าโอเคถ้าเฉลี่ยแล้ว 5 ปี 6 ปีเนี้ย อันนี้ก็เกิน 5% แน่นอนนะครับก็เลยมองเป็นหุ้นถูกนะครับและที่สำคัญก็คือนอกจากเราจะให้โอกาสผู้บริหารอีก 1 ปีเนี่ยนะครับถ้ายังดำเนินการแล้วยังไม่พลิกฟื้นคืนชีพกลับมาเนี่ยครับเราค่อยออกจากหุ้นตัวนี้ก็ไม่สายเพราะอะไรครับหุ้นตัวเนี้ย100 บาทขายให้เรา35 บาท มีส่วนลดถึง 65% นะครับเฉพาะมูลค่าหุ้นทางบัญชีอย่างเดียวนะครับอันนี้คือหุ้นตัวนี้ราคามีส่วนลดถึง 65% เนี่ยดูจาก price to book value นะครับ คราวนี้ถ้าเราดูจากมูลค่าหุ้นทางบัญชีนะครับ10 บาท นะครับแต่ว่า นะครับราคาหุ้นบนกระดานหรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ใน3.74 บาทอย่างนี้นะครับถ้าเลิก กิจการวันนี้นะครับ ยังไงนะครับเพื่อนก็ไม่ขาดทุนเพราะว่าอะไรครับเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะครับเฉพาะเงินสดอย่างเดียวนะQ3 เนี่ย 1,500 ล้านนะครับ 1,500 ล้านเท่ากับว่านะครับ เพื่อนๆซื้อทั้งบริษัทเนี่ยนะครับ 1,870 ล้านเนี่ย เพื่อนๆมีเงิน 1,500 กว่าล้านใน Q3 เนี่ยอยู่ในมือก่อนละมันเหมือนกับซื้อแล้วได้ทรัพย์สินอื่นๆเนี่ยมาฟรีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการพลิกฟื้น คืนชีพทางด้านธุรกิจอย่างเงี้ยนะครับพูดง่ายๆคือจ่าย 1,800 แต่ว่าเรื่องของสินทรัพย์รวมเนี่ยมีมูลค่าถึง 5,000 กว่าล้านนะครับนี่ก็ 0.1 เองไม่เยอะนะครับนี่น้อยนะครับ ถ้าเราคำนวณจากถ้าเงินสดนะครับเอาหักหนี้สินออกอย่างนี้นะครับเราก็ยังเหลือในส่วนของ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ 1,563 ล้านอันนี้คือเป็นเงินสดนะครับ9 เดือนนะครับถ้าเงินสด Q4 เข้าไปด้วยนี่ก็อาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนเกินของมูลค่าหุ้นตรงนี้ก็ยังไม่ได้ออกมาใช้นะครับอันนี้ก็คือถ้าเราเอาไปรวมกันก็ 2,000 กว่าล้าน 2,500 นะครับ 2,500 ถ้าเราเอาไปหักหนี้สินออก500 กว่าล้านก็เหลือ 2,000 ล้านเนี่ยนะครับเพื่อนๆอันนี้เฉพาะเงินที่ เป็นส่วนเกินกับเงินสดเนี่ยจะอยู่ในบริษัทนะครับแล้วคราวนี้ถ้าเรามองจากตรงนี้ 1,870 ล้านเนี่ยอย่างนี้คือเพื่อนๆซื้อนะลงทุนในหุ้นที่มูลค่าที่เพื่อนๆได้รับเนี่ยสูงกว่าเงินที่จ่ายซื้อหุ้นตัวนี้ไป 1,870 ล้าน แล้วราคามีส่วนลดถึง 65% อย่างเงี้ยเพื่อนๆก็อาจจะพิจารณานะครับอันนี้ก็ผมในฐานะที่ เป็นผู้นะครับทำช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นี่ก็ พิจารณาพื้นฐานจากเรื่องของปันผลแล้วก็เรื่องของงบการเงินนะครับค่อนข้างจะ ให้เพื่อนๆนะครับ ตัดสินใจพิจารณานะครับให้ถี่ถ้วนให้ดีด้วยตนเองนะครับไม่ต้องเชื่อผมนะครับไม่ต้องเชื่อกูรูหรือใครให้เชื่อมั่นตนเองนะครับอันนี้จะเกิดประโยชน์สูงสุด ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการลงทุนได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆและสบายใจสวัสดีครับ